สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกงเห็ดนะครับ เห็ดลม เห็ดลมนะครับ ภาษาเหนือก็ว่าเห็ดลมนะครับเนาะ <laughs> แรกก็เอาน้ำเติมเข้าไปในนึงก่อนนะครับ เติมน้ำไปแล้วก็ติดแก๊สนะครับ เติมน้ำไปนะครับ รอจนน้ำเดือดนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ เนี่ย ในนี้ก็จะมีพริกนะครับ มีพริกแล้วก็มีหอมขาวหอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะครับ เนี่ยเราก็จะมาโขลก พร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะครับ ที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย เราก็จะ ใส่เครื่องปรุงไปจนกว่าน้ำจะ เดือดเครื่องปรุงสุกนะครับ หอมเลยครับ <laughs> ในนี้มี ปลาร้ามีกะปินะครับ ที่เราใส่ ที่เราโขลกไปนะครับปลาร้ากะปินะครับ ตอนนี้ก็กินปลาร้ากินกะปิหอมออกมาเลยครับ <laughs> โอ้ กินเครื่องปรุงหอมเลยนะครับ พอน้ำเดือดได้เต็มที่เครื่องปรุงกลิ่นหอมมาแล้วก็ เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับเนาะแล้วก็ใส่ เห็ดนะครับเห็ดลมนะครับเนี่ยครับ เห็ดลมที่เราเตรียมไว้นะครับ <laughs> ก็ นำเห็ดเนี่ยใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ เห็ดลมเห็ดลม ใส่เสร็จก็ปิดฝาหม้อกันนะครับ ได้ประมาณสัก5 นาทีแล้วก็เปิดฝาหม้อดูนะครับ นี่ครับ น้ำก็จะเดือดเลยนะครับ น้ำก็จะเดือดเต็มที่เลยนะครับแล้วก็คนหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะ ทิ้งต่อไปประมาณสัก5 นาทีนะครับ น้ำก็จะเดือดแล้วนะครับ นี่ครับเห็ดก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาชิมมาดูว่าเห็ดสุกหรือยังนะครับ ตอนนี้เห็ดเริ่มสุกแล้วนะครับนี่นะครับ เรามาชิมดูแล้วครับเนาะชิมนะครับ เราก็จะใส่ นี่ครับ อันนี้ก็จะมีใบ ชะพูนะครับ ใบชะพูกับผักชีนะครับต้นหอมผักชีเราซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเราก็จะใส่ไปเลยนะครับ ในหม้อเลยนะครับ มาคนดูนะครับ โอ้โห กลิ่นหอมใบชะพูขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยนะครับ ชิมดูรสชาตินะครับ โอ้แซ่บเลยนะครับนี่นะครับคือแกงเห็ดลมนะครับ มานะครับเด้อใครอยากกินเห็ดลมก็แกงเห็ดลมก็มาได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ